สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม มื้อนี้พามาเบิ่ง M6240 ครับ ไถนาฮุดหว่านข้าวครับผม คนขับจวดดีขนาด ขี่รถอยู่หนทางก็ยังได้ลงมาเบิ่งนะครับผม ผาน 6 ครับ DH246HW ครับผม 6240 ตัวแรงประจำหมู่บ้านครับ บ้านเทวัน ตำบลท่าหลวงครับ คันเดียวในหมู่บ้าน จวดเป็นจวด เพราะว่าเป็นนำคนขับดอก มื้อนี้อยู่กับนานะครับ แปลงบ่ใหญ่ครับผม ไฮ่น้อยๆ ไฮ่ละงาน ไร่ละ 300 ไถเบิดมื้อเพิ่นว่า M6240 เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถ พิเศษกว่านั้นก็คือบ่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ คนขับสับอย่างเดียวครับ ดินซุ่มๆ ครับ ไถเข้าดี คันเร่งเราบ่ผ่อนเลย มาเบิ่งลีลาการไถของเรานะครับผม กับไร่ละ 300 บาท ช่วงนี้งานอั่งแฮงครับ ผาน 6 24 นิ้ว 6 ใบ รุ่น 62 นี่ถือว่าไถนานี่คล่องตัวเลยนะครับผม สายจวดครับ ไถนาต้องยกนิ้วให้เลยครับผม เบิ่งขาเรา เบิ่งขาเรา นั่งแบบสบาย บ่แม่นขาขาดเด้ครับ นั่งแบบสบายครับผม เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถครับ รุ่นนี้ครับผม โอ้ย มื้อหนึ่งบ่ได้ต่ำกว่า 20 ไร่ครับ สำหรับคนขับคนนี้ครับผม แต่ว่าผิดแต่ว่าเขตนี้เป็นแปลงนาขนาดเล็กนะครับ บ่ถือว่าใหญ่ครับ โดนๆ จังสิพ้อไฮ่ใหญ่เพิ่นว่า ไถปั่นไร่ละ 600 ครับ ไถปั่นไร่ละ 600 บาท ถ้าไถซื่อๆ นี่ก็ 300 ปั่นอีก 300 คันเร่งบ่ต้องผ่อน <laughs> เฮ้ย มักจังซี่แหละครับ ของแท้ ผู้ใดขับ 62 ก็สิฮู้จักนะครับ ความคล่องตัวของเพิ่นเนาะนะครับผม เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องเหยียบคลัตช์ บ่ต้องหยุดรถครับ ได้งานไวครับผม ดี ผู้ใดอยากเทิร์นรถเก่าก็มาเทิร์นได้เด้อนะครับ คอมเมนต์โทรมาเทิร์นได้ครับผม ช่างดำรับเทิร์นอยู่นะครับ ไถแล้วไวก็ได้งานหลายเนาะครับเนาะ ไถงามพร้อมนะครับ พุ่นนะ การขับก็บ่เมื่อย ขับได้ทั้งวันนะครับ ระบบเกียร์ระบบคลัตช์นี่สุดยอดเลยครับผม แต่ว่าผู้นี้เพิ่นอยากคล่องแหน่จักหน่อยนะครับ อยากจะจวดแหน่จักหน่อย ดัน คนขับบ่ธรรมดาเด้ มองเห็นอยู่ไกลๆ ครับ อดใจบ่ได้ ต้องมาถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งลีลาการขับ M6240 ครับ ไถนา ดินซุ่มๆ ครับ บ่ถือว่ากับเปียกนะครับ พอดีหว่าน พอดีไถ อ๋อ แป๊บเดียวครับแล้วครับ ถือว่าคนขับบ่ธรรมดาเลย ฝีมือมากๆ ครับ คือว่าล่ะเนาะ รถมันก็ถือว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่คล่องตัวครับผม เบิ่งหน้าคนขับ เฮ็ดดีของเราเลยนี่ 3 ไฮ่นี่ไร่หนึ่งเลยนี่ เป็นนาแปลงน้อยครับ ถ้านาแปลงใหญ่ๆ นี่ โอ้ จะจวดดีขนาดนี้ โอ้ กบแจให้พร้อม แต่งแจให้พร้อมนะครับ หม่องใดมันต่ำ แน่นอนของเพิ่น ผานทวนตาช้างครับ 246 HW วัยรุ่นครับ กะสิจะจวดแน่เนาะ รับเทิร์นทุกรุ่นครับผม สำหรับผู้ที่มีรถเก่าอยู่แล้วนะครับ อยากได้รถจวดๆไปใช้งานนะครับ คล่องตัวครับรุ่นนี้ครับ เดินหน้าถอยหลังนี่บ่ได้เสียเวลาครับผม นั่น ไป ไฮ่นี่ก็เกือบๆ 10 นาทีนะครับผม หรือว่าประมาณ 10 นาทีแล้วนะไฮ่นี่ครับ ถือว่าเร็วอยู่นะครับ สายจวดรถใหม่ รถได้ประมาณ 3 เดือน เอ้ย คันเร่งนี่แทบจะบ่ทันนะครับ แทบจะผ่อนบ่ทันนะครับผม เดินหน้าถอยหลังนี่ สับเกียร์ไปเลยนะครับ สายจวด สายจวด นั่น เพิ่งได้ 8 นาทีนะครับ แปลงนี้ ไฮ่นี่จะเสร็จแล้ว รถใหญ่ก็จะเลี้ยวไวแน่เนาะ ผามันกว้างนะครับ โอ้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หว่านข้าวนะครับผม กำลังงานหลายครับ ไถปั่น 600 ถือว่าราคาอยู่ระดับกลางๆ ครับ คือสิต่ำสุดแล้วล่ะ ไถก็ 300 ปั่นก็ 300 นะครับ เขต เพราะว่านามันแปลงบ่ใหญ่ครับ บางเขตเห็นในคลิปเพิ่นก็คือจะมีตั้งแต่ 200 ก็มี 180 ก็มีเนาะนะครับ ต่ำๆ นะครับ แต่ว่าถ้าแปลงใหญ่นะแม่นอยู่นะครับ แต่ว่าแถวนี้จะเป็นแปลงที่เป็นขั้นบันไดนะครับ สงสัยสิบ่เหลือหยังนะครับ ถ้าเอาส่ำนั้น ถือว่าเก็บหัวงานเรียบร้อย ถือว่าออกมาสวยงามครับ ถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับผม การไถของเพิ่นนะครับ รอบนี้คือสิแล้วอยู่นี่ สวยงาม M6240 ครับผม คนขับก็จวดดีครับ งานออกมาสวยออกมาเร็วนะครับผม ทันใจเจ้าของนา เอ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ